ก็เนี่ยครับ เหล่าก้านมานะครับ น้ำพริกเผาจีน อยากให้ลองดูครับนะ ผมเคยลองยี่ห้ออื่นแล้วสู้เจ้านี้ไม่ได้เจ้านี้อร่อยจริงๆนะครับ ใครมีโอกาสไปเที่ยวเมืองจีนนะครับลองอันนี้ครับ เหล่าก้านมานะ น้ำพริกเผาเมืองจีน สุดยอดครับ โอ้โห อร่อยมากครับผมอยากเอามาผัดกับข้าวเลย แล้วนี่ครับ สังเกตนะครับว่ามีถั่วด้วยนะครับเนี่ยอันนี้มีถั่วด้วยนะฮะแล้วก็ จะอยู่ในน้ำมันนะครับตรงนี้จะได้กลิ่นหอม นะฮะทำไมอยู่ในน้ำมันเพราะว่า สูตรของพริกจีนนะ เอาความเผ็ดออกมาของจีนเนี่ย หลายอันเนี่ยเขาใช้วิธีของ การเอา เขาเรียกว่า เอาความเผ็ดดึงออกมาโดยน้ำมัน นะ เหมือนอย่างพวก เครื่องหอมพวกอะไรเงี้ยเอากลิ่นผลไม้ไอ้กลิ่นดอกไม้กลิ่นอะไรพวกนี้ก็ ทางเทคนิคเขาก็ใช้พวกน้ำมันอะไรพวกนี้มาเป็นตัวดึงนะครับ นี่ก็เป็นตัวที่ดึงกลิ่นความความเผ็ดของ อันนี้ออกมาครับ เดี๋ยวลองครับมี ทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้านะฮะ นี่ข้าวเหนียวครับซื้อมาสองพัน แรกด้วยข้าวเหนียวก่อนนะครับก็โอ้โหข้าวเหนียวร้อนมากจับมือแทบจับไม่ได้ ผมไม่เคยทานเหล่าก้านมากับข้าวเหนียวมาก่อนนะครับอันนี้ครั้งแรกเลยในชีวิต ลองชิมรสชาติดูครับปกติจะคลุกข้าวสวยนะ อืมอร่อยครับ เข้ากันนะ เข้ากัน อืม ให้ได้ครับ ต้องพิสูจน์อีกครั้งครับ ต้องพิสูจน์อีกครั้ง อืม เออน้ำตาลบอก นี่กาแฟมาบอกว่าน้ำตาลไม่เอานะครับ อืม จะชิมใหม่ครับ ตอนนี้ใส่ถั่วมาด้วยนะฮะ มาชิมอีกรอบนึง อืม work ครับ work อืม มีความเป็นหม่าล่าด้วยเขาใส่หม่าล่าด้วยนะฮะหม่าล่านี่ก็เป็นพริกเสฉวนหรือพริกหอมนะ รสชาติมันจะเผ็ดชาลิ้นแต่ว่าอันนี้น้อยมาก แค่เป็นกลิ่นอะไรเงี้ยครับ เอ่อหม่าล่านี่จะลักษณะคล้ายๆมะแขวนนะครับรสชาติออกมา ใครรู้จักมะแขวนหรือเปล่าทางเหนือครับ นี่มาลองรีวิวกับแบบข้าวสวยดูนะว่าเป็นไง ไม่มีจานนะครับ ก็คนเดินทางอย่างเงี้ยครับ อืม นะครับ อืม กับข้าวสวยอร่อยกว่า สุดยอดเลยเนี่ย แต่อันนี้รู้สึกหม่าล่าจะแรงนิดนึง ผมเคยกินอีกแบบนึง แต่ว่ายี่ห้อเดียวกันเนี่ยหม่าล่าเขาไม่แรงเท่าไหร่ อืม โอ้ สุดยอดครับ อร่อยมาก